นอกจากนี้คุณพ่อแม่มารดาอีกทั้งคุณอาจารย์ผู้พาลำพาฟ้อน พาฟ้อนเขียนกองให้กองให้น้ำกองสู้ได้ในหานกากว่าเขาแม่นสีเว้าแปรเปลี่ยนพันบทในภาษามักคนให้เปลี่ยนตามมาเป็นดินไก่มาสิง
โอ้มันนางคือขาวใช่ปะ
มาสอนให้มันยอมเอิ้นพอละนอหานี่สินอไว้วังสูงสีหน้านวลคนอ้วนเฮียนักเลงยา
ดึงโคตรยาก
ซอยซอย สาวซ้ำน้อยว่าหูจักสิริพร ผัดเขาแหย่ใส่คอนเอ้ย ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง นงเถิดนาอายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าสะเดืออายฮักไปกะบ่ดี ผู้ฮักนี้สุดชีวิลาใจ ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายน้องทำร้ายบ่ลง เห็นแต่หักอายน้องทำบาปบ่ลง ดึงเด้อเด้งเด้อเด้ง